อ่ะดูข้อเจ็ดสิบเอ็ด ให้ เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มี B เป็นมุมฉาก ให้ D เป็นจุดบน เอ ซี และ E เป็นจุดบน เอ บี โดย เอ ดี เอ ดี เอ ดี เท่ากับ เอ อี และ ดี อี ดี อี เท่ากับ อี บี มองเห็นเป็นสามเหลี่ยมอะไรสองรูปนี้
ไหนอะ
สองรูปนี้รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร
สามเหลี่ยมหน้าจัว
เออรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร
หน้าจัว
อ่ามันง่ายนะ แล้วมุม ซี บี ดี ซี บี ดี ตรงเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ มันง่ายมาก เพราะมีสามเหลี่ยมหน้าจั่ว
มันไม่ใช่
ไอ้นี่สามสิบองศา
มันไม่ใช่สี่สิบห้าอยู่
สามสิบองศา เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่
อ่าร้อยแปดสิบลบสามสิบแปด
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ร้อยแปดสิบ
เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบหารสองเท่ากับเท่าไหร่
สามสิบหรอเนาะ
เออ
แล้วก็สามสิบแปด
สามสิบ ใช่ไหม สามสิบองศา
สามสิบ
เออ เป็นเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
เป็นเท่าไหร่ มุมเนี้ย มุมละเท่าไหร่ มุมเท่ากันใช่ไหม สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ย เท่ากันนะ สองมุมนี้เท่ากันก็หารสองเลย เป็นเท่าไหร่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบห้า
เอ้า สองห้าสิบอะไรแบบนี้
เจ็ดสิบห้าองศา ไอ้นี่เจ็ดสิบห้า ไอ้นี่เจ็ดสิบห้า พอไอ้ตรงนี้เป็นเจ็ดสิบห้า ตรงนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เป็นเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบห้า
หนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบห้าคือ มุมอะไรเนี่ย เขาเรียกมุมอะไร ดี อี บี
หนึ่งร้อยห้าบอกเอามันใช่
ดี อี บี ตรงนี้เป็น เอ อี ดี เอ อี ดี เป็นเท่าไหร่
ร้อยห้า
หนึ่งร้อยห้าองศา เพราะฉะนั้นตรงนี้หนึ่งร้อยห้าองศา ดี อี บี หนึ่งร้อยห้าองศา สามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร
หน้าจั่ว
หน้าจั่วหาสองมุมนี้ได้ไหม
ได้
เท่ากับเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบลบร้อยห้า
เพราะฉะนั้นมุม อี บี ดี E อี บี ดี เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบเท่าไหร่นะ
ร้อยห้า
หนึ่งร้อยห้า หารสอง เท่ากับเท่าไหร่
สามสิบเจ็ดจุดห้า
สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ตรงนี้คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ตรงนี้เป็นมุมอะไร
เป็นมุมฉาก
เขาต้องหามุมนี้ ต้องการรู้มุมนี้ เอามาทำอะไรกันเนี่ย
เก้าสิบลบ
เพราะฉะนั้นมุมอะไรนะ ดี บี ซี ดี บี ซี ก็เท่ากับ เก้าสิบ องศาลบเท่าไหร่นะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า
สามสิบเจ็ดจุดห้า เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ เท่ากับ ห้าสิบสองจุดห้า องศา ตอบ มีคำตอบไหม
ข้อสอง
อืม มันเป็นเรื่องสามเหลี่ยมธรรมดา
ได้ไหม
อ่า ข้อเจ็ดสิบสองนะ อ่านโจทย์นะ ลากเส้นหนึ่งเส้นในวงกลมมีรัศมีหนึ่งหน่วย รัศมีหนึ่งหน่วย รัศมีหนึ่งหน่วยนี่คือหน่วยอะไรเราก็ไม่รู้นะ ลากเส้นหนึ่งเส้นในวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย ลากเส้นหนึ่งเส้นในวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย ลากเส้นหนึ่งเส้นปุ๊บ จะแบ่งวงกลมออกเป็นสองส่วน ถูกไหม
ถูก
อ่า ถูก ถ้าลากเส้นที่สองให้ตัดเส้นแรกในวงกลม อ่า จะแบ่งวงกลมออกเป็น
สี่ส่วน
สี่ส่วน ถ้าลากเส้นที่สาม ลากเส้นที่สาม ให้ตัดทั้งสองเส้นแรก ให้ตัดทั้งสองเส้นแรก ตัดทั้งสองเส้นแรก แบ่งวงกลมออกเป็นกี่ส่วน แบ่งวงกลมออกเป็นกี่ส่วน
อ๋อมันมีวงกลมด้วยเหรอ
ฮะ
แบ่งมันเป็นวงกลม แบ่งวงกลมมันเป็นกี่ส่วน
เออ ก็บอกในวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วยไง
สี่ หก
แบ่งวงกลมไปกี่ส่วน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามเส้นนะ สามเส้น แบ่งเป็นกี่ส่วน
แบ่งเป็น
แบ่งเป็นเจ็ดส่วน ใช่ไหม เจ็ดเจ็ดไหม
ใช่ เจ็ด
เจ็ดไหม จะแบ่งวงกลมออกเป็น R ส่วน R ส่วน R ส่วน เรานับแล้วมันได้กี่ส่วน
เจ็ด
เจ็ดส่วน แบ่งวงกลมออกเป็น
ถ้าลากเส้นที่สี่ไป
ถ้าลากเส้นที่สี่
ไป
ลากเส้นที่สี่ ลากเส้นที่สี่นะ ลากเส้นที่สี่ให้ตัดเส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง อ่า สี่เส้น แบ่งวงกลมออกเป็นกี่ส่วน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กี่ส่วน
สิบสิบเอ็ด
กี่ส่วนนะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดส่วน ในโจทย์เขาบอกว่า ถ้าลากเส้นที่สี่ภายใต้เงื่อนไขเดิมจะแบ่งวงกลมออกเป็น S ส่วน S ส่วน เรานับแล้วมันได้ สิบเอ็ด เจ็ดส่วน R ส่วนมันได้เจ็ด เรานับแล้ว แล้วข้อใดคือค่าของ คือค่าของ R ส่วนสามยกกำลังสอง ลบด้วย S ส่วนสี่ยกกำลังสอง
เท่ากับ R
R มีค่าเท่าไหร่
เจ็ดส่วนสาม
R มีค่าเท่ากับเจ็ดส่วนสามยกกำลังสองคือ
เก้า
เก้า ลบ S คือกี่ส่วน
S คือสิบเอ็ดส่วน
สิบเอ็ดส่วนหารด้วยสี่ยกกำลังสองคือ คือ
แบบสี่
สี่ยกกำลังสองคือ สิบหก
ฮะ
สี่ยกกำลังสองคือสี่คูณสี่อ่ะ
มันมองเป็นสี่
อ่ะ
หกคูณ
เจ็ดส่วนเก้าลบด้วยสิบเอ็ดส่วนสิบหกได้เท่าไหร่
ของเราคืออะไร
ตอบ หาคอรนออะไรออกมาให้เรียบร้อยเป็นร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหม ลบกันออกมาให้เรียบร้อยเป็นเท่าไหร่นะ
หนึ่งสิบสามส่วนร้อยสิบสี่
ตอบสิบสามส่วนร้อยสี่สิบสี่ มีคำตอบไหม
มี ข้อหนึ่ง
ข้อเจ็ดสิบสาม A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ้าว สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า ให้เป็น A B C D โอเค
เอา
หืม
เอาไม่ได้
A
เอาเอา A B ไว้ข้างบน
B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอาค่อยๆทำไปทีละอันนะ ให้ E เป็นจุดอยู่บน A B ให้ E ให้ E เป็นจุดอยู่บน A B เขาบอกว่า เขาบอกต่อนะ A E ต่อ E B คือสามต่อสอง สามต่อสอง สามต่อสอง อ่า ตรงนี้ ถ้าแบ่งตรงนี้ออกเป็นห้าส่วน แบ่งตรงนี้ออกเป็นห้าส่วน สามต่อสองนะ สามต่อสอง สามบวกสองเป็นห้า ห้าส่วน A B A E ให้จุด E เป็นจุดอยู่บน A B ให้ A E เป็นสาม E B เป็นสอง นี่ สามต่อสองก็คือรวมกันมีทั้งหมดห้าส่วน เอ บี เป็นสามส่วน เอ อี เป็นสองส่วน แล้วข้อใดคือพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ ซี อี เอ ซี อี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลากนี่ เอ ซี อี สามเหลี่ยมนี้ พื้นที่ สามเหลี่ยม เอ ซี อี เท่าไหร่นะ ต่อพื้นที่สามเหลี่ยม ต่อพื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี นั่นก็หมายความว่า หมายความว่าถ้าเราหาพื้นที่ออกมาได้แล้วเนี่ย หาพื้นที่ของสามเหลี่ยมตัวนี้ออกมาได้ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมตัวนี้ออกมาได้เนี่ย มันก็คือเอา
เอ สี่ทั้งหมด
พื้นที่สามเหลี่ยม เอ ซี อี หารด้วยพื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องหาพื้นที่สาม สองรูปนั้นก่อน คือสามเหลี่ยม เอ ซี อี กับสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี หาพื้นที่ตรงนี้ก่อน เรารู้เลยว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นห้าส่วน ใช่ไหมสามบวกสองเป็นห้า
ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นห้าส่วน เนี่ยตรงนี้เป็นห้าส่วน ห้าส่วน แต่ความสูงเราไม่รู้ ความสูงเราไม่รู้ สมมุติว่าให้ความสูงเป็นเท่าไหร่ดี
Y
ให้ความสูงเป็น y เราไม่รู้ เราก็ เราก็กำหนดมันเป็น y พื้นที่สี่เหลี่ยม พื้นที่สี่เหลี่ยม A B C D เท่ากับอะไรนะ
เท่ากับอ่า
กว้างคูณยาวใช่ไหม เอาห้าคูณกับ
คูณ y
y ก็เป็นเท่าไหร่นะ
ห้า y
ห้า y ต่อไปพื้นที่สามเหลี่ยมนี้
A
A C E พื้นที่สามเหลี่ยมนี้ พื้นที่สามเหลี่ยม A C E เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานเท่าไหร่
สาม
ฐานคือสาม สูงคือเท่าไหร่
y
y มันก็คือ
สาม y ส่วนสอง
เศษสองส่วนสาม y ใช่ไหม ใช่ไหม หนึ่งคูณสามคูณ y เอาไม่ใช่
อ่า
สามส่วนสอง y ใช่ไหม
ใช่
สามส่วนสอง y เราได้ออกมาแล้ว ต่อไปเรามาทำอะไรกัน
เอามาหาร
เอามาหารกัน เอา เอา เอาสามส่วน สาม y ส่วนสอง สาม y ส่วนสอง หารด้วย ห้า y ห้า y มีส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ เนี่ย ตัวเนี้ย เปลี่ยนจากหารเป็นคูณมันก็เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
สาม y ส่วนสอง
สาม y ส่วนสองคูณด้วย
หนึ่งส่วนห้า y
หนึ่งส่วนห้า y
y ตัด y
y ตัด y
สามส่วนสิบ
ก็เป็นเท่าไหร่นะ
สามส่วนสิบ
สามส่วนสิบ มีคำตอบไหม
มี อุ้ย
ข้อเจ็ดสิบสี่ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส <coughs> ซึ่งบนด้าน C D มีรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า
คืออะไร มันจะมี
บนด้าน C D เป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า หกเหลี่ยมด้านเท่า ดูให้เท่ากันแล้วกันเนาะ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกไหม
หก
อ่า หกด้านเท่า ในหกเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย ในหกเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย ดูให้มันเป็นให้นั่นหน่อยกันนะ ดูให้มัน อ่า มัน
มันตรงกัน
มัน เอ่อให้มันตรงกันแล้วกัน
มันตัดกัน
จุด จุดตรงนี้มันตรงกัน อ่ะ อย่างนี้ ภายในรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า มันจะมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่หกรูป น้องจำไว้ หกเหลี่ยมด้านเท่า จะมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่หกรูป แต่ละรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า นะ สามเหลี่ยมด้านเท่าหมดเลยนะ มองให้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า แต่นี่มันมันวาดรูปมันนิดนึง เขาถามว่า เขาถามว่า มุม เอ ดี อี เอ ดี อี นี่คือนี้คือ E A B D E F G H A D E A D E เนี่ย เราก็เราก็ใส่มุม A D E F G H นี่นะ มุมเนี้ยเป็นเท่าไหร่
มุมนี้ ฮะ
มุมนี้กี่องศา สามเหลี่ยมจัตุรัสคืออะไร เก้าสิบ มุมนี้กี่องศา สามเหลี่ยมด้านเท่ามีมุมมุมละกี่องศา
มุมละหกสิบ
หกสิบ บวกหกสิบ มุมนี้กี่องศา
หกสิบ
หกสิบ เป็นเท่าไหร่เนี่ย
เป็นหกบวกหกเป็นร้อยยี่สิบ
นะ
ยัง
เป็นเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบบวกเก้าสิบเท่าไหร่อ๋อสองร้อยสิบสองร้อยสิบ
เป็นสองร้อยสิบองศา มุมนี้ทั้งหมดเนี่ย มุมนี้ทั้งหมดเนี่ย เป็นสองร้อยสิบองศา
ทั้งหมดมีสามร้อยหกสิบองศา
เออทั้งหมดมีสามร้อยหกสิบองศา ก็ลบด้วยสองร้อยสิบใช่ไหม เหลือเท่าไหร่
ศูนย์
เหลือ
ห้าหนึ่งร้อยห้าสิบองศา
หนึ่งร้อยห้าสิบองศา
ตอบข้อ
ตอบ
ข้อหนึ่งแล้ว
ข้อเจ็ด เอ้า อย่าลืมลบ
อย่างนี้เหรอ A B C
ข้อเจ็ดสิบห้า A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่มี A B ขนานกับ D C A B กับ D C A B กับ D C อย่างนี้นะ A B กับ D C ขนานกัน และมุม A B C เท่ากับ เก้าสิบ องศา
ให้ x เป็นจุดบน A D C
อ่าเราวาดนะ A B A B กับ C D C D รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย A B ขนานกับ C D ขนานกับ C D แต่เขาบอกว่ามุม A B C A B C เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ C ตัวนี้คือ C ตัวนี้คือ D อ่า มันก็จะได้รูปอย่างนี้ละ ได้รูปอย่างนี้ อ่า ต่อไปอ่านโจทย์ต่อไป ให้ x เป็นจุดบน
เป็นจุด
C D x เป็นจุดบน C D x คืออยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย อ่า อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ x x แล้วเขาบอกว่า
A
A D
D เท่ากับ
เท่ากับ
A
A
X
X
ต่อขีดไหม
เท่ากับ เอ เอ็กซ์ อ้าว x อันนี้เท่ากับอันนี้ แล้วมันเท่ากับอะไรนะ มันเท่ากับ ซี เอ็กซ์ ด้วย เท่ากับ ซี เอ็กซ์ ตรงนี้ เท่ากันด้วย เอาอันนี้มันยาวไปหน่อย เอาขยับมานิดนึง
เอาน้อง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 ลบไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ เออ อันนี้ B C อ่า สามเส้นนี้ยาวเท่ากัน เนี่ย ต้องอ่านแล้วก็ค่อยๆทำไปนิด ถ้ามุมดีเอ
ถ้ามุม D A
เอ็กซ์ ดี เอ เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่นะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด องศา
แล้วข้อใดคือค่าของมุม B A C
B A C
ตรงนี้
B A C คือมุมนี้ใช่ไหม
ใช่
มุมนี้ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เอามาดูก่อนเนาะ
B A C
มาดูก่อน มาดูก่อน
B A C นะพ่อ
ฮะ B
B A C นะ
B A C เหรอ อ๋อ มันก็ต้องลากเส้นดิเนาะ มันก็ต้องลากเส้น B A C อ่า มุมนี้ มุมนี้ เท่าไหร่ อ่า มาดูทีละข้อ มาดูไอ้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมตรงนี้ก่อน สามเหลี่ยมตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยมอะไร
หน้าจั่ว
หน้าจั่ว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหามุมอีกสองมุมได้ไหม
ได้
หามุมอีกสองมุมเป็นมุมอะไรอะ เป็นมุม A X D แล้วกัน A X D เท่ากับอะไรนะ ห
A
นึ่งร้อยแปดสิบลบ
X เออเออ
สี่สิบแปด หาร สอง เป็น
แป๊บนึงเท่ากับหกสิบหก
เท่ากับ หกสิบหก องศา เท่ากับ หกสิบหก องศา เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็คือ
หกสิบหก
หกสิบหก มุมนี้ก็คือ หกสิบหก พอมุมนี้เป็น หกสิบหก เราสามารถหามุมนี้ได้ไหม
ได
เอ เอ็กซ์
้
ซี เอ เอ็กซ์ ซี เท่ากับอะไรนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเท่าไหร่
ลบ
หกสิบหก เป็นเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบลบหกสิบหก
ได้เท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
หนึ่งร้อยสิบสี่ องศา เพราะฉะนั้นมุมนี้เป็นเท่าไหร่นะ ห
ร้อยสิบสี่
นึ่งร้อยสิบสี่ องศา
นี่ต่อ
ต่อไป ต่อไป เมื่อเรารู้มุมนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ องศา ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากัน รูปสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร
หน้าจั่ว
สามเหลี่ยมหน้าจั่วหามุมสองมุมได้ไหม
ได้
ได้ เพราะฉะนั้นมุม มุม A
ร้อย
X A C X A C เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบอะไรนะ หนึ่งร้อยสิบสี่
ลบ
หารสอง เท่ากับ
สามสาม
สามสิบสาม สามสิบสาม องศา นั่นหมายความว่า มุมนี้คือ สามสิบสาม มุมนี้ก็คือ สามสิบสาม ใช่ไหม
ตอนนั้นไอ้มุมสี่มันไม่ใช่เก้าสิบองศาเหรอ
หืมอะไรนะ
มุมเก้าสิบองศาไม่มุม
มุมไหน
A C B
หืม
ไอ้มุม C อ่ะ
มุมอะไรนะ มุมไหน
C C
มุมไหน เนี่ย เนี่ยเหรอ
ใช่
เออ มุมนี้ก็เก้าสิบองศา เพราะว่ามันตั้งฉากกัน มุมนี้ก็จะเก้าสิบองศา
เก้าสิบลบสามสาม
เออ
ไม่เห็น
ต่อไป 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 สองเส้นเนี่ย เอ บี กับ ซี ดี เขาบอกว่ามันเป็นไงนะ
ขนานกัน
ขนานกัน เพราะฉะนั้นมุมนี้ กับมุมนี้เป็นมุมอะไร
มันเป็นมุมแย้ง
มุมแย้งเท่ากันไหม
เท่ากัน
มันคือ
สามสาม
สามสิบสาม องศา ใช่ไหม
ใช่
เออ
แมวออกไป
ตอบ ตอบ
มัน